จดจำตำบลของหนู
ตำบลของหนูชื่อว่าตำบลดอนกลอย อำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี ตำบลของหนูมีชื่อเรื่องของกลอย ซึ่งเป็นพืชที่มีหัวอยู่ใต้ดิน และสามารถเอามาหุงรับประทานแทนข้าวได้ด้วยค่ะลุงแอด หนูสัญญาว่าจะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีของตำบลดอนกลอยของหนู ให้อยู่ไปนานแสนนานเลยค่ะลุงแอด
เห็นน้องๆเยาวชนมีจิตใจรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในตำบลของน้องๆเช่นนี้ ลุงแอ๊ดก็ดีใจนะครับ และก็อยากจะเชิญชวนน้องๆให้ช่วยกันเขียนเรียงความดีๆ เกี่ยวกับธรรมชาติในตำบลของหนูส่งมาประกวดกันครับ
จดจำตำบลของหนู